สวัสดีครับพ่อพี่น้อง สวัสดีมื้อหวยออกครับผม โชคดีกันบ่น้อพี่น้อง ยินข่าวเพิ่นว่าห้าสามศูนย์ซั่นว่า สำหรับผู้โชคดีก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ลากกุ้งครับ ลากกุ้งไปก้อยแลงพี่น้อง จากสิ มีกุ้งให้พี่น้องได้เบิ่งบ่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็มากับ เซียน ถือกุยไก่พี่น้องกับพานบุญครับ มาน้องกัน สีครับ เพิ่นว่ามีกุ้งท่านพี่น้องก็สิมาเบิ่งนำเพิ่น พานบุญว่ามีท่าน เสียงพี่น้องได้ยินนี่ก็จะเป็นเสียง งานอุปสมบทเด้อพี่น้อง งานบวชลูกบวชหลานครับ ก็ยินดีนำเพิ่นครับ อนุโมทนาบุญนำเพิ่นครับ ว่าจังไดมาน้ำลึกจังไดน้องบ่าเนี่ย ไปผู้การยาวแล้ว ผู้ยาวดอกลงรถ
ทุบทุบ ลุก อีกมือหลายเลย ลุกมาแจ้งเอาตีนไปน้ำเลยเด้อ ไม่ไม่ได้หนึ่งไม่ตรงนี้ ไม่ไม่
หายแรก
ดีมาก
บ่มีพี่น้องมีพนักงานเก็บเกือบพร้อม
อุกะอุกะเราว่าหัวหน้าเผ่า
ฮะเฮ็ดสิดู เออนี่แหละที่เขาต้องการล่ะ เอาได้หัวหน้าเผ่าสีแล้วพี่น้องสีต้นไม้แล้วไปไปเบิ่งหมายไหมครับ มันสิมีบ่หมายนี้บ่มีครับ หมายไหมครับพี่น้องเขามาลึกอีกน้อยนึงครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นมั้งหมายใหม่หมายใหม่พี่น้องหมายใหม่ครับ โอ้ยหมดแดงหมดแดงโอ้ยหมดแดงกัด โอ้ยยังน้ำมากัดอีกอะ
มันก็งั้นเลยเหรอ
มีเด้อล่ะมีอยู่เด้อ
มาเบิ่งพี่น้องหัวหน้าเผ่าเพิ่นว่ามีซั่น
เอ้ยแล้วมึงก็เฮ็ดไปจังไดดอกมันก็บานไปครับเอ้ย แล้วบ่ตุ้มให้กูจังแม่นเนาะ
<laughs> เอาใจเย็นใจเย็น โอ้ ลึกอยู่ตัวนี้ไหม
นั่นแหละบวกนั้นจังสิเป็นพาก็นี่
บักลูกประกัดต้นไหม
ประมัดประมัด
ประมาณตัวเนี่ย
หมกใส่ใบตองนี่
เบิดเท่านั้นเรื่องแซ่บ
อืม
นะกุ้งไหม
ถือปานใด
จักสันๆหนึ่งเนาะ
โหดแท้พี่มึง
รู้บ่ล่ะเออจะค่อยอยู่
<laughs> โหดแท้บ่รู้มีบ่กุ้งอ่ะ
ผมมันหลายๆได้ยัง
เบิด
ไปลองไงไป
ไปน้องเงี้ยครับพี่น้อง บ่ลงตัวพี่น้อง หมายนี้ก็บ่ลงตัวไป ต่ออีกครับ เป็นยังไง โอ้บรรยากาศเลยบัดเนี่ยโผล่มาข้างนอกแล้ว
เหมือนสวรรค์
เหมือนสวรรค์บัน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนครับ ไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็น
แต่ถ้ามาหลายๆคนเขากัดมาแล้วมาซอยกัน
โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย เอามีดเอามีดตัดขึ้นตัดขึ้น อืมไม่ยังหลักเสียงยัง ดูบรรยากาศด้วยพี่น้อง หมดธรรมดาพี่น้องย่างออกนาแล้วมาตดใส่กันอีก แม่สุดยอด นี่แหละครับเนี่ย สิได้ กุ้งก้อยแรงมาพี่น้องมาลุ้นกันครับ มาติดตามลุ้นน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อ เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามให้น้ำครับผม ช่องเขยลมสักครับ
ยังยังเอ๊ะ เอาลงไปยัง เออเออแมน
เกือบไปนี่ว่าเกือบอ่ะ
ไปไปไง อีกอ่ะ
งานนี่มีแต่หอยครับ
มันก็ว่าใส่ไข่อยู่น่ะ จังอยู่เลยอยู่นี่
โหดขนาดดีแล้วการยาวลงการสั่นลงนี่จมมับเลยเนี่ย
มียังไง ดินดูซื้อแล้วมึง
มามามา
แสดงว่าใครมีใครเรามึงไว้อาบน้ำเนี่ย ขอนไม้เปียก
เอาไป ซื้อบางประจันได้มาอาบอยู่
เออนี่คน เศรษฐีก็ปลอมตัวมาอยู่นี่
<laughs> เศรษฐีก็ปลอมตัว
ที่ดินเขาเป็นจักพันไร่
มามาลุ้นกันจะได้ก้อยบ่ อืมไม่ไหม
งามจริงปะ
ปลาซิวปลาซิวคล้ายๆปลากระป๋องกัน
โอ้ขาสั่งได้นี่ บอกว่าตัวนั้นจะเอามามันแข็ง
ไปไปเลย
กำลังงามเลยเนาะ
เออนี่แล้ว
เอานะ เอานะ
เอา
เบาๆ
ปั๊บ
เบาๆเบาๆ
ปั๊บปั๊บ
โอเค
แรมปะ
อืม งาม
แรม
งาม
นี่แล้ว
อายุ
โอ้เนี่ยเขากั้นเงาลง
เดี๋ยวน้ำเทให้จักหน่อย
เดี๋ยว มืออาชีพมืออาชีพกั้นเงา ปั่นทุเรียน
เต้ขี้เงียบ
หมอนทองเลยพี่น้องเอ้ยเงาโจเลย
บ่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 มีดอกบ่มีดอกนี่เลย
ยังบ่ทันได้ก้อยพี่น้องได้แต่ปลาซิว
นี่ได้ก้อยไปซิ่วนี่แหละมื้อแลง
ป้าดบอกหอยแม่
ฮะ
เยี่ยมเลย
รูปรูปรูปคุณดู
ไหลบ่ได้เลย
โอ้ยแม่ป๊อดบ่หอยแม่
ปาดโอ้
เดี๋ยวค่อยเคลียร์รู้แล้ว
เอาไหมเอาไหมคือบอกรูปปาดปาด
บ่ต้องไปเก็บไก่เด้อ
ปาดพี่น้องเดี๋ยวเมื่อหน้าเขามาพี่สนะก้อนนี้ไว้นี้งานนี้ ปาดทู ได้ปลาสร้อยตัวนึงพี่น้องสร้อยหางแดงครับ ขาวหางแดง ตั้งเมื่อกี้ครับ นี่ตั้งหนึ่งพี่น้องยังพันได้ก้อยอยู่ ไอ้ไอ้กุ้งก็ได้ เดี๋ยวเวลายกแล้วครับ
อ๋องามเด้อ
ลงผลงานตั้งนี่ ปลาทู ยำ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 
ไปโน่นลงไหนเพื่อเขาเขาจีก่อนไปอยู่
ไง
ยำยำเลยตั้งนี่ไหม
ลาบ ก้อยปลาขาวกินเด้อ
โอ้เดี๋ยวให้
นี่ บ่ได้จัดมาโดนแล้วเด้
พันยีเป็นก้อยตัวกิน
บ่เฮ้ยอะไรเลยเนี่ย
เออ
แต่ต้องมีน้ำเลี้ยงเลยมั้ยเนี่ย
คือสิแซ่บ
นั่นอะไรก็ตีนเนี่ยเกี่ยวมันด้วย
แม่ มีแท้
มันมีน้ำเท่านี่ปกนี่
เอาเป็นตัวเลยเด้เป็นตัวเลยเด้เอาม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 า ขึ้นขึ้นขึ้น
อู้แต่ก้อยได้สามตัวแล้วบ่แม่นบ่วะ
บ้านค่อยว่ากันดินนะไม่ได้แบบ
น้ำใส่อีกก็ได้ตัว
อืมงามงามตั้งนี่งาม อ่อนอุ้ยสวยเลย
แอมมาฐานวะ
เอ
อยู่ได้เนาะ
อคุณเพียน
นี่ตัวนึงเอาเนี่ยในมือนี่มันติดขึ้นมาแล้วมั้ย
โอ้จะได้จะได้แฮง โอ้บริกุ้งกัน
เปิดกูเบียร์บักกี่ไว้มา
ที่เป็นปลา ที่เป็นปลาซิวเถอะบัดนี้เนี่ยก้อยอะ
โอ้จังคักวะ
โอ้หุ่นบอลไหม
ไอ้โยม
จวด
ถ้าได้คักๆไปเฮ็ดประจอมที่ละท่าน
วิถีอีสานพี่น้อง
ตามมารถ
ท่านท่านดึงออกไปด้วยนี่เร็วๆดึงขึ้นไป
วิถีอยู่วิถีกินนะครับเนาะหาอยู่หากิน
พอพอ
เออ ได้เรื่องอยู่ยังมี มุมเลยบ่
เห็นปะ
อ๋อตอนนี้ทำการถอดผ้าแล้วพี่น้อง ฮะ
ยอดก้อนแล้วพี่
ฮะ
ตั้งเมื่อกี้บ่ได้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพิ่มมาอีกกรอบหนึงครับ ตัวนี้สิออมไปฟังพุ่นครับ
น้ำยางมันนี่ดู
เมื่อกี้บ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่ง
มันอยู่ใต้น้ำเนาะ
เมื่อกี้ได้
มันอยู่ใต้ยาเนาะ
ได้ปลาตองขึ้นมาอีกครับ
ไว้ผมผมโดด
ได้ปลาตอง ปลาตอง แล้วก็ได้ปลาบูตัวหนึงครับ ปลาบู
ป่านะ
ตักไหมตักไหม เอาไหมคันเสียก็ดึงออกมาในตรงงานนะนะ ขัดปวด
อ๋ออ๋อตอนนี้ก้อยปลาขาวอยู่แล้ว
คือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่เมนู เมนูคือเปลี่ยนไปเรื่อยใช่
เอา
เอาก็ก้อยเด้อเลย
อ๋อสดท่งไหม
โอ้สุดทง
เอา เอา
สุดทงเอา
เอาแซ่บยัง
แม่นวะปิ้ง
ตัวตัวแซ่บอยู่
ปิ้ง
เออเอาปิ้ง
เอาขันต้นเก็บกิน
มีแต่เนื้อเด่นพี่
กรอบต้องกินบักหอยนุ่มนุ่มเอาหมดรุ่น
แม่นวะ อ่ะ
โอ้เอาปลาก็ได้มันแล้วเนาะ ปลาทิวบ่เอาไปอยู่เนี่ยมึง
ไปที่คำก่อนสัน
พอแล้วพอแล้วทุกมัน
อ่ะไปไป
ไปหอดนี่ก็โง่ขึ้นเท่า
ไป โอ้ หลายเติบตัวนี้ ถึงก้อยถึงลาบถึงอย่างโอ้พี่น้องสามปีเลยครับ ที่เฮ็ดกัน
แต่ว่าต้นไม้
เดินทางมาถึงท้ายคลิปพี่น้อง
มันมีลูกนี่ก็นี่อยู่
หากินก็ได้กินอยู่ด้วยพี่น้องก็พอได้กินอยู่ครับกันหาก็ได้
มันมีลูก
บอกคอยเด้อฮอดแสเอาแส ปลาขาวคือจังวะ
เสียงงานบวชกะ เสียงไหลแล้วพี่น้องเสียงไหลแล้วครับลองคาราโอเกะ
ยุ่มแหเจ้านี่ปลาปลาขาวนี่จังครับเลย
เพราะว่าวานมันก็ที่ไปพุ่นแล้วทั้งอื่นนั่นแหละ
โอ้ยมันเป็นหยังมันจอบถือกับถือบ้านถือสูงมันก็จังเนี่ย
สอนเอาตัวเนาะไป
มาพี่น้องมารุ่นสุดท้ายครับ สิได้ก้อยกุ้งหรือสิก้อยปลาซิว หรือสิลาบปลาสอย มารุ่นกันครับ อ้าว รัวรัวรัวโอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับสอง
โอ้โอ้โอ้เต้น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 
โอ้มาแล้วครับสองครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ยุ่มไว้ยุ่มไว้ขึ้นมา มาฟ้าตั้งนี่ไหม
โอ้
โอ้
ถึงปลาซิววะอีโพยแม่วะ
โอ้โหตั้งนี่ไหม
โอ้
โอ้
ต้องให้คอยเดินน้ำหนาหัวแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้บุญ้
โอ
จังแท้
โอ้ไฮไลท์พี่น้องไทยคลิปแต่
แอนตักดอกเดียววะ
ตักดอกเดียวเลยจัด
โอ้ตายตายตายเด้อสิเด้อพี่น้องอย่าหาเฮ็ดเด้อพี่คันเลือก
อ่ะเอาเอา ปาดแข็งแข็งเลย
เอาเลือดมาซิวนั่นไง
อ๋อเก็บบักหอยบักนี่ออก
เก็บห่อแล้วก็ปุ่มทีเดียวเลย
เสียดายมันบักหอย
เออเออพันเงี้ยเป็นพาเห็ด สุดยอดมันละปะเตอ
อันนี้ก็พันหน่อย
ว่าเจ้าของกลัวเขาไม่รู้ว่าเจ้าของหน่อย
อืม
อยากออกกล้อง
อันนี้พันน้อย อันนี้กับพันใหญ่อันนั้นอันนั้น
อันนั้นอันนั้นหนีตวนพูน
อันนั้นอันนั้นแห้งไงครับ
ท่านหนีตวนพูน
อันนั้นแห้งไงครับพี่น้อง นะ
อันนี้ใต้เรือเขาเรียกใต้เรือผู้ลู่
อาจจะเดินทางเมียแล้วพี่น้องมาที่นี่
โอ้ดอกนี่มันเนาะน่างามมากเลย
โอ้ ตายตาย
อุ้ยผักหัวยั่วเลยมีแต่แนวเดียวไอ้ต่อยเลยไม่เอา
บ่มีหยังเลยแนวกินนะ
เอาล้าง
เอาใบออกด้วย
โอ้ยปวดโป้เลยวะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ อ้าวเหรียญน้ำแล้วมาใช่ไหม
เอาล้าง กินออกกินออก รถน้าอยู่ใส่นี่ไง ทีเดียวก็ขามรถ
สำหรับคลิปนี้ขอพอสนี้กับผม
ตามแล้ว ช่วงนี้ ยัง
อย่างไรก็อย่าลืมกด
ไปไปเสือสแต็ก
โอ้เกือบ
subscribe กดติดตามช่องคือน้ำสักให้น้ำด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็
นี่ก็ตักขาไปอยู่ต้องมึงเนี่ยมา
สิเก็บบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้พี่น้องคำแล้วครับจะเดินทางแม่เพื่อจะไปก้อย
บาทที่ถ่ายไหม ไม่ได้จะไปแล้ว
ตักกันไปตักคุณแล้ว
สิก้อยอาจ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ตักซื้อรถแล้ว
ถ้าได้เห็นอย่างก็สิก้อยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยคือรถ มันยาก
สำหรับคลิปนี้ขอพอเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ไปกินมือหลังเลย
บรรยากาศแรงๆพี่น้อง
กินมือหลังไงกินตอนนี้นะ
กะ บ้านนอกบ้านนาห้องพี่น้องเสียงเขียด
มือหลังมีเยอะแยะ
กะโอเคครับ
ป้าเนี่ยเสื่องเก่งในใส่บ่เนี่ย